สวัสดีกันด้วยวันนี้ก็อยู่กับ Misaka Nekojump อีก นั่นแหละ <laughs> นี่แบบ มันไม่ค่อยแบบ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะแบบ อยากหาอะไรมาแบบมาทำแบบมาถ่าย อยากหาแบบเวลาว่างมา ทำคลิปอะเนาะก็แบบ จะไปไหนก็ได้ง่ายดีก็แบบ อ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาตามล่ารอยเท้าของ โรหูกัน น้องเสือของมิโฮะของเรานั่นเองเนาะ มาเราจะต้อง แป๊บหนึ่งดูก่อนอัศวินที่ไม่สามารถรวดเร็วจากการเรียกอัศวินพิเศษคือ พลัง <laughs> มันเฮียมีพลังอัศวินพิเศษโอ้โหมหัศจรรย์มากเลย ขออิงกิวแป๊บกูล็อกไปแล้ว เริ่มแรกก็มา PVP กันเลยดีกว่า เอาเซตนี้ไปแล้วกัน ไป มันไม่ค่อยมีอะไรทำอ่ะเนอะแบบ เอาเกมนี้ก็ได้เซเว่นไนท์ดีกว่า ไม่ธรรมดานะทีมนี้เนี่ย พ่อมึงเหอะ ทีเดียวกูก็ไปหวันแล้วเว้ย ฆ่ามันเลยลูกพ่อเดี๋ยวโลน แม่งไม่ตายอะไรอึดขนาดนั้นวะ มีบ้านเตี่ยมึงเหอะเอลิเซียกูไป เบาหน่อยเสียงมันอาจจะดัง ดังๆเข้าไป แพ้แล้วเหรอวะเซตเนี้ย ไม่น่ารอด อีจูพี่ยังไม่ตาย นี่ตายแล้วโอเคเลือดเพิ่ม ยิงกูจังเลยอีเหี้ย ไม่มีตัวนะบาริต้ายังโอ้ยพ่อมึงเหอะ ถ้ามึงจะโหดขนาดนี้กูยอมแพ้ดีกว่า เฮ้ยตายแล้วโว้ยนางโง่ โอ้ยยูริกูอย่าตายได้โปรด เหลือเธอคนเดียวแล้ว จัดการมันลูก คามาต้องตาย เฮ้ยเกมพลิกหรือเปล่า มีโอกาสเกมพลิกสูงมากเลย ลูลี่ติดช็อต 2,000 ไปดิมึง <laughs> เกมพลิกโอ้โหท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อ ว่าจะชนะ ตอนเช้าเล่นอารีนาไปแล้วหรือเปล่าตอนเช้าเล่นไปแล้วตอนนี้ครบหรือยัง เจ๊ ครบแล้ว โอเค arena ครบแล้ว <laughs> จะได้แบบไม่เสียเวลาไง ต่อไปก็เป็นของสงคราม ดูสงครามกิลก่อนนะ คนในกิลไม่ค่อย on เกลียดมากเลยเนี่ยแบบจะเอา costume S แต่ก็ไม่ได้เพราะว่าคนในกิลมันไม่ on แล้วแบบมันก็ได้ยากไง มันไม่ค่อยมีคนมาช่วยตี แล้วก็ไปสงครามชิงปราสาทกันดีกว่า อ๋อระดับ S เว้ย ไปเราลองไปตีกันดีกว่า ขอตัว damage หน่อยฮะ ตัว damage หน่อยฮะ ไหนวะ เห็นว่ามีบาริสต้าแต่ยังไม่เอาลงนะ เพราะว่ายังไม่โหดอะ รอ awake ก่อนดีกว่าแล้วค่อยเอาลง ตอนนี้ awake มีหิน awake มีอยู่300กว่า แต่ว่ายังไม่อัพเพราะว่าจะเอาไว้อัพเดลโลนก่อน แล้วค่อยมาบาริสต้าทีหลัง Oh god damn it so prime มาก เมมจะเต็มไหมวันเนี้ย กลัวเมมเต็มมากไม่ใช่อะไร So prime โอ้ damage ศูนย์นี่มึงเอ้ย ตุบ แค่นี้ดีไหมเนี่ย ก็อยากจะตีต่อ แต่ว่ามันเสียเวลา เอาแค่นี้ละกัน <laughs> วันอื่นค่อยมาตีอย่างจริงจัง ช่วงนี้รีบ รีบมาก รีบมาก เมมเต็มแล้วนั่นไง